นายฐานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมใหญ่ ผู้จัดการสาขาการประปาส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ พร้อมทั้งมอบรางวัลให้กับบุคลากรของกปภ.ที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปี ณ โรงแรมหลุยส์ทราเวล โดยมีนายวิเชียรอุดมรัตนสิน รองผู้ว่าการฝ่ายวิชาการ รักษาการแทนผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากปภ.ของทุกปี ทางกปภ.จะจัดประชุมผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการสาขาทั่วประเทศ พร้อมรับนโยบายและแนวทางการบริหารงาน เพื่อรองรับสถานการณ์การขาดแคลนทรัพยากรน้ำ ตลอดจนเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างผู้บริหารกับผู้จัดการสาขา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์กร ในปีนี้มีผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการสาขาเข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน พร้อมกันนี้นายธานิตเทียนทอง ได้ให้เกียรติมอบรางวัลบุคลากรกปภ.ที่มีผลงานดีเด่นในรอบปี 2554 เพื่อเป็นเกียรติและสร้างกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้รับรางวัล
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของการประปาส่วนภูมิภาคที่ได้จัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเชิญผู้จัดการสาขาทุกท่านนะครับได้มาอบรมสัมมนาร่วมกันแล้วก็ได้เชิญวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของน้ำนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนอกจากนั้นเราก็เป็นพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้จัดการสาขาดีเด่น แล้วก็รางวัลนวัตกรรมดีเด่นซึ่งนวัตกรรมนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนา ในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการจำหน่ายแล้วก็ในเรื่องของการบริการ ขอเป็นกำลังใจให้แก่พนักงานการประปาส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับในการที่จะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญนะครับในการดูแลเรื่องน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้ว ก็จะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะพัฒนาการประปาส่วนภูมิภาคของเรานั้นให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลให้ได้ครับ
การปฏิบัติภารกิจของนายธานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ ก็เพื่อมอบนโยบาย และแนวทางการบริหารงานแก่ผู้จัดการ และผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนา ให้การประปาส่วนภูมิภาค ก้าวเป็นผู้นำด้านการให้บริการน้ำประปาทั้งในประเทศและระดับสากลต่อไป